ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
ลูลูลูซี
ลูลูซีฟู้ดแอนด์ติ่มซำค่ะ
ติ่มซำ
ที่เซนต์หลุยส์ค่ะ จีนมากค่ะ เรามาเลือกดูนะคะ มีปลาด้วยนะคะ
นี่จากตรงนี้หนูจากตรงนี้
เป็ดย่างก็มีนะคะ
อันนี้ค่ะ
ตรงนี้
น้องติ่มซำเป็ดย่างนะคะ อันนี้กินแล้วตายนะคะ เพราะเป็นพลาสติก นี่ค่ะ ร้านก็เป็นจีน ร้านจีนของจริง ใช่ ปลอมๆ ใช่ไหมค่ะ ติ่มซำนะคะ หน้าตาของเมนู
ดูรูปเอาแล้วกันนะคะเนี่ย
โอเค มีรูปแล้วพี่ค่ะ แบบว่าขอตัวไปสั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน ดิฉันคือหงส์เหนือมังกร
เออชอบรูปเนี้ยชอบรูปที่ทำมือแบบว่า
ไหนดูสินี่มังกรจ้ะ
นี่หงส์ไง
เอาเหรออ๋อนี่มังกร
เหนือมังกร
อ๋อเหรอหงก็ต้องหันไปทางโน้นสิคะคุณน้องค่ะ
ก็นี่ไงนี่อยู่นี่หงส์เหนือมังกร
อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สั่งอาหารไปแบบว่ากระหน่ำ summer sale มากค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าท้องสามนางนี้จะรับไหวไหมคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ คุณยายวัยรุ่นเสิร์ฟอาหารแซ่บแน่เห็นไหมล่ะนั่น นี่ค่ะมาแล้วค่ะ อุ้ย เหินห่าวซื่อแน่เลยเนี่ย ฝนไม่ยอมแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็
แบบ
อันดับแรกนะคะ บันค่ะ
จัดจัดเลยลูกจัดเลย
นานๆนะคะ จะได้มากิน
อือหือ
ดูสิคะ ความเปเวอร์ของมัน
อืม
อุ้ย
รู้เลยว่าใครชอบอะไรกัน
อื้อหือ
นี่ โอ้ยคีบเก่งนะ
ขอชิมอันนี้
แสดง
แล้วก็
หน่อยเถอะอะไรอ่ะ
พริกน้ำมัน
เอาเลย อืมอันนี้หอมจังเลยอันนี้คืออะไร
อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่กินตีนไก่ไม่เคยกินเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากินยังไง
อืม
อื้อหือ
ป้าจะถ่ายรูปเป็นไหมวะ
อื้อหือ
ไม่รู้ไม่รู้ โอเคโอเค good idea yeah picture <laughs>
อ่ะอีป้าบอก
How do
ป้าจะถ่ายรูปป้าถามว่าทำยังไง
อืม
อร่อยมากค่ะซาลาเปาออกไปเลยค่ะคนละอันแจ่มมาก
เอาที่มือเค็มๆนี่แหละ
อ่าฮะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยเหรอ
ตีนไก่อร่อยค่ะ
แซ่บ
อันใหญ่มาก คงต้องใช้ส้อมค่ะ อุ้ยแค่ตัดลงไปเราก็รู้ว่าความกรึบของมันน่ะ
กรุบกริบพริกโคตรเผ็ดเลย พริกเขาเผ็ดมากเลยนะ เนาะว่าไหม
พริกไฟไหม้มาก
อือฮึ พริกแบบไฟไหม้เลยอ่ะ
อืม อร่อยค่ะ โอ้ อืมอ้าว ปลาเหรอ
หมู
มันไม่ออกมาค่ะ
ยังไม่ตาย มันดิ้น
นี่ค่ะ กระดูกหมูซี่โครงหมูหมัก
ไม่เอาข้าวไปเหรอ
อืม เดี๋ยวตัดกำลัง
อร่อยค่ะ
ที่บ้านมีกิน
อะไรนะ
ข้าวที่บ้านมีกิน <laughs> เราไปกินข้าวที่บ้านใส่
อุ๊ยคำใหญ่มากเลยค่ะ ขนมจีบแบบว่า อื้อฮือ โอ๊ย ต้องมาอย่างนี้ค่ะ
ยกไป ยกไปยกไป
แล้วก็เขี่ยลง อือฮึ นี่ตะเกียบคงไม่ได้ค่ะ คงหลุด อืม 很好吃 คุณแม่ happy เลยค่ะ
จะเปรมใครนี่ทีเนี้ย
อือฮึ เบมพี่ฝน บอกว่าถ้าไม่อร่อยพี่ฝนโดนแน่
อือหือ
นางรอดตัวไปค่ะ
อืมอร่อยอร่อย
Fishy.
Fishy, yeah.
อุ้ย Can we get more of this and that?
Uh-huh.
We get more?
One more.
One more of that and that.
One more shumai, one more spare rib.
Yes, ma'am.
Oh.
Please, thank you. นี่ปลาค่ะ สุดๆฝรั่งเขาพี่เป็นคนชอบเปิด
น้ำมันหล่นใส่พี่
ใช้มาบอกเลยว่าเสียดายมากเลย
ทุกที นี่ค่ะ นี่ค่ะเนื้อปลานะคะ
น้ำมันหล่นใส่พี่
อือฮึ
อุ๊ย นึกว่ามันจะขึ้นมาหมดตกใจเลย
ก็ราดซอสลงไปนะจ๊ะ บำรุงเด็กน้อย น้องน้อยไปเลยสู่ปลา
ใช่ สุดๆน่ะ
อืม
จริงๆนะตัวว่าอันนี้เขาใส่ข้าวป่ะพี่แล้วกินอย่าง
ใช่
อ่าฮะใช่
นี้เลย
อะฮะ
ใช่
โหเราเอาใส่ซอสแล้วอะ
นี่ก็จะ
อันนี้ก็คือปลาก็คือ
เฮ้ย มีอันใหม่เว้ย
ใส่เศษอันนี้ไปละ
แช่ซีอิ๊วนึ่งซีอิ๊วค่ะ แล้วก็มีขิง ถูกต้องรสชาติ
อือฮึ
10เต็มค่ะ
เลิศมากนะคะขอบอก
อือฮึ ครัวคุณหนีบบอกมา อุ๊ย
เอากลับเข้าไปใหม่
อืม หนีห่าวตาเจียห่าว เพิ่มมาอีกค่ะ เพราะชูไหมแจ่มมาก
ใช่ชูไม้
ชิชินี่ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะ ถามพี่ฝนคนแรกค่ะ เป็นไง
โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะ อิ่มมากมากมากมาย
อือหือ
นั่งมองซาลาเปาอยู่นั่นแหละ
ตูดแล้วค่ะ
จะเข้าปากได้ไหม
ตบท้ายค่ะ อันนี้ค่ะ ก็อันนี้คือสั่งมาเซต2ก็ไม่หมดนะคะ อันนี้ไม่หมดค่ะ
นั่งมองกันค่ะตอนนี้
ตาโตปวดท้อง
ค่ะใช่อือฮึโอเคค่ะ บ๊ายบาย